สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเทคโนโลยีแห่งโลกอนาคตใหม่ ซึ่งเป็น topic ที่น่าสนใจมากในปัจจุบัน และในวันนี้เราจะเจาะลึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราทุกๆคนกัน ในทุกวันนี้เทคโนโลยีต่างๆ ได้มีการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว มีนวัตกรรมใหม่ๆ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ทั่วโลก และเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งจะช่วยสร้างโลกแห่งอนาคตที่เราไม่อาจคาดเดาได้ หนึ่งในเทคโนโลยีที่กำลังมีบทบาทสำคัญต่อมนุษย์คือ ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เอ ไอ กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของเรา ตั้งแต่การวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ การพัฒนาระบบอัจฉริยะ ไปจนถึงการทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เช่น การแพทย์ การขนส่ง และการบริการเป็นต้น ต่อมาอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจคือ Quantum Computing ซึ่งสามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากกว่าคอมพิวเตอร์ทั่วไปเป็นอย่างมาก Quantum Computing มีศักยภาพในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนและใช้เวลานานในปัจจุบันให้รวดเร็วมากขึ้น เทคโนโลยีบล็อกเชนกำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการจัดการข้อมูลและการทำธุรกรรมให้มีความโปร่งใสและปลอดภัยมากขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งพาตัวกลาง ทำให้เราได้เห็นการใช้งานหลายรูปแบบ เช่น การเงิน การจัดการซัพพลายเชน และการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล ในด้านชีววิทยาและพันธุวิศวกรรม หรือ Genetic Engineering การพัฒนาเทคโนโลยีนี้ทำให้เราสามารถปรับแต่งและแก้ไขยีนของสิ่งมีชีวิต เพื่อปรับปรุงคุณภาพของสิ่งมีชีวิต เช่น การรักษาโรคทางพันธุกรรม หรือการทำพืช จี เอ็ม โอ นั่นเอง ถัดมาคือการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืนและพลังงานสีเขียว เป็นเรื่องที่สำคัญมากในปัจจุบัน และเราจะเห็นการใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และพลังงานจากชีวมวลนั่นเอง ยานยนต์ไร้คนขับ และเมืองอัจฉริยะกำลังเป็นเรื่องที่น่าจับตามองในวงการเทคโนโลยีมากขึ้น เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้การเดินทางสะดวกปลอดภัยมากขึ้น แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเมือง และการบริการสาธารณะอีกด้วย สุดท้ายนี้เมื่อเรามองไปยังอนาคต เทคโนโลยีเหล่านี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างโลกที่ดีกว่าเดิม และมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ละเทคโนโลยีที่เราพูดถึงมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในหลาย ๆ ด้าน และเราต้องพร้อมที่จะปรับตัวและใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟัง ในวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ